แม่ของผม ท่านต้องตื่นไปตลาดเช้าทุกวัน เพื่อไปซื้อของมาทำขาย แม่เปิดร้านขายข้าวแกงในหมู่บ้าน มีอยู่วันหนึ่ง แม่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 4ตามปกติ จากนั้นแม่ก็ขับรถยนต์ไปที่ตลาดในเมือง ที่หน้าหมู่บ้านของผม มันจะเป็นทางรถไฟ ติดกับทางรถไฟจะเป็นถนนเส้นตรงยาวๆ ค่อนข้างจะเปลี่ยวหน่อย ที่ข้างถนนฝั่งหนึ่งมันจะเป็นป่า ฝั่งหนึ่งจะเป็นทางรถไฟ ถนนเส้นนี้จะมีเสาไฟ แต่เสาไฟแต่ละต้นนั้น มันก็จะอยู่ห่างกันมาก แม่ขับรถออกจากหมู่บ้านประมาณตี 4:30แล้วแม่ของผม ก็ไปเจอคนหลายคน กำลังยืนโบกรถอยู่ที่ริมป่า ทีแรกแม่ก็คิดว่าพวกเขา คงจะมีเรื่องเดือดร้อนฉุกเฉินอะไรสักอย่าง เลยมายืนโบกรถกัน แม่ผมคิดว่าไม่ใช่โจรแน่นอน เพราะคนพวกนั้นเยอะมากครับ นับ10 คนเลยก็ว่าได้ แม่ขับรถเข้าไปชะลอรถ ตรงที่คนพวกนั้นยืนโบกรถอยู่ แม่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนพวกนั้น แล้วแม่ก็จอดรถ แต่คนพวกนั้น ก็ยังทำไม้ทำมือโบกรถอยู่ แม่สงสัย เลยเปิดกระจกรถจะถามคนพวกนั้นว่าเป็นอะไรกัน ไฟหน้ารถแม่ที่สาดส่องมันก็ส่องไปแต่ทางข้างหน้า ทำให้แม่มองคนที่ยืนโบกรถอยู่ไม่ค่อยถนัดนัก แต่แป๊บเดียวแม่ก็ปรับสายตาได้ และมีคนคนหนึ่งในกลุ่มนั้น กำลังเดินข้ามถนนเดินมาที่รถแม่อย่างช้าๆ ท่าทางที่เขาคนนั้นเดินมา เหมือนคนคนนั้นกำลังบาดเจ็บ เขาเดินแบบกระย่องกระแย่งมาที่รถของแม่ และคนทั้งหมดนั้น ก็กำลังทำท่าจะเดินข้ามถนนมาที่รถของแม่ คนแรกที่เดินมา มันเดินมาใกล้จนแม่เห็นได้ชัด แม่ผมเห็นคนคนนั้น อยู่ในเสื้อผ้าที่มันขาดรุ่งริ่งมีเลือดเต็มเสื้อเต็มผ้าไปหมด หัวของเขายุบไปครึ่งหนึ่งจนไม่เห็นหน้าผาก แม่รู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่คน และคนทั้งหมดนั้นที่กำลังเดินมาที่รถแม่ พอคนทั้งหมดนั้นเดินเข้ามาใกล้รถ แม่ก็เห็นว่าคนพวกนั้น ก็มีสภาพที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก บางคนไม่มีหัว บางคนมีใบหน้าที่เละเทะตาถลน แม่รีบเข้าเกียร์รถเหยียบคันเร่งจนมิดรีบขับหนีจากตรงนั้นทันที นี่คือเรื่องที่แม่ของผมเล่าให้ผมฟังในตอนเช้าหลังจากที่แม่กลับมาจากตลาดในวันนั้น แม่บอกผมว่าวันนี้แม่ไม่ขายของแล้วทำไม่ไหว แต่ชวนผมไปทำบุญแทน ที่ผ่านมาแถวแถวหมู่บ้านของผม ไม่เคยมีใครเจอผีหรือวิญญาณเลยนะครับ แม้ถนนหน้าหมู่บ้านมันจะค่อนข้างเปลี่ยวน่ากลัว แต่ก็ไม่มีใครเคยเจออะไร และหลังจากนั้นไม่กี่วัน ก็มีข่าวว่าคนในหมู่บ้านของผม เจอผีที่ข้างทางหลอกอีกแล้ว ไม่ใช่แค่บ้านเดียว บ้านที่ติดติดกับผมเขาก็มาเล่าให้ผมกับแม่ผมฟังว่าเขาก็โดนผีหลอกเหมือนกัน ผมขอใช้ชื่อสมมุติแล้วกันนะครับ พี่คนนี้ชื่อว่าพี่เอ พี่เออยู่บ้านที่ติดติดกันกับผมพี่เอ เล่าเรื่องนี้ให้ผมกับแม่ฟัง สภาพของพี่เอตอนนั้นมีผ้าพันแผลอยู่เต็มตัวเพราะรถล้มจากเหตุการณ์นี้แหละครับ คือในทุกๆวันตอนเลิกงาน พี่เอจะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ในเวลาประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนของทุกวัน ที่ถนนเส้นนี้ในตอนดึกๆจะไม่มีรถวิ่งกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยวมาก ถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านของผม ในตอนดึกๆนั้น ก็จะไม่มีใครขับรถเข้ามาที่ถนนเลียบทางรถไฟเส้นนี้แล้ว และวันนั้นพี่เอ ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามถนนเลียบทางรถไฟมาอย่างปกติ อยู่ๆ พี่เอก็รู้สึกว่าทำไมรถมันหนักๆแล้วสักพักก็รู้สึกว่า เหมือนมีใครสักคน กำลังนั่งอยู่ที่เบาะข้างหลัง แล้วค่อยๆเอามือข้างหนึ่งมาโอบที่เอว พี่เอตกใจ รีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใครครับ แต่พอพี่เอ มองไปที่กระจกมองข้าง ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าเละๆเธอเอาหน้าของเธอมาวางเอาคางเกยที่ไหล่ข้างขวาของพี่เอ ทำพี่เอสะดุ้งทันที ทำให้รถเกือบเสียหลัก พี่เอจอดรถที่กลางถนนกระโดดลงจากรถทันที เฮ้ยอะไรวะ พี่เอพูดด้วยความตกใจ
พี่พาหนูกลับบ้านหน่อยนะ
เสียงนั้นมันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ มันเป็นเสียงเล็กๆเย็นๆฟังแล้วน่าขนลุก พี่เอพอได้ยินเสียงนั้นก็รีบกลับไปขึ้นรถ แล้วรีบขับออกมาจากตรงนั้นทันที พี่เอคราวนี้จากที่เป็นคนขับรถช้าๆเรื่อยๆคราวนี้แกบิดแบบสุดปลอกเลยครับ
พี่ขับช้าๆก็ได้นะ
เสียงนั้นมันดังอยู่ข้างๆหูพี่เอ พี่เอมองที่กระจกมองข้างอีกทีปรากฏว่าเธอคนนั้นยังนั่งเอาคางเกยที่ไหล่ของพี่เออยู่คราวนี้พี่เอตกใจทำให้แฮนด์รถสะบัดจนรถมันล้มพี่เอนอนกลิ้งไปหลายตลบ ฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเช้ามีคนเห็นพี่เอนอนสลบอยู่ที่พื้นถนนพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เอที่มีสภาพพังยับเยิน นี่คือเรื่องของพี่เอครับ จากนั้นคนในหมู่บ้านของผม ในทุกๆคืน บ้านทุกหลังที่มีโทรศัพท์บ้าน เสียงของโทรศัพท์มันจะดังขึ้น พอยกหูรับสายกลับไม่มีเสียงใครพูด แต่มันเป็นเสียงของอะไรสักอย่างที่ฟังไม่ได้ศัพท์ บางทีก็มีเสียงคล้ายคนร้องโหยหวน ดังมาจากปลายสาย นี่คือเรื่องจริงๆที่คนในหมู่บ้านเจอนะครับ ถ้าคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ฟังอยู่ก็คงจะพอเดาได้แล้วนะครับ ว่าที่ผมพูดถึงนี้เป็นหมู่บ้านไหน จนบ้านทุกหลังที่มีโทรศัพท์บ้าน รวมถึงบ้านของผม ต้องถอดสายโทรศัพท์ออกทุกคืน แต่บางบ้านนั้น เขาก็มีธุระมีธุรกิจที่จะต้องใช้โทรศัพท์ในช่วงกลางคืน เขาก็จะต้องทนกับเสียงโทรศัพท์ที่มันดังตลอดคืน แล้วพอรับสาย ก็กลับมีเสียงร้องโหยหวนบ้าง เสียงคนคุยกันเป็นภาษาอะไรสักอย่างที่ฟังไม่ออก และเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเองเลยครับ วันนั้น ผมพาแฟนผมขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นในเมืองจนดึกดื่นตามประสาเด็กวัยรุ่นแหละครับ ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งแฟนที่บ้านเสร็จ ก็ขับรถกลับบ้าน ตอนนั้นเวลาประมาณ 3 ทุ่มยังไม่ดึกเท่าไหร่ แต่พอผมขับมาที่ทางเรียบถนนริมทางรถไฟ มันก็ไม่มีรถวิ่งแล้วครับ แล้วบ้านของผมนั้น มันกลับได้แค่ทางเดียว คือต้องผ่านถนนเส้นนั้นด้วย แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยเจออะไรนะครับ ผมได้ยินแต่คนรอบตัวเขาเล่ากัน ผมขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาที่ปากทางถนนเรียบทางรถไฟ ถนนเส้นนั้นมันเป็นทางตรงยาวๆจากปากทาง มาจนถึงหมู่บ้านของผม ก็ประมาณ5 กิโลได้ ผมขับรถตามทางเรื่อยๆ แล้วผมก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง วัยกลางคน ใส่ชุดรปภ.สีฟ้าๆยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ทีแรกผมก็คิดว่าผี พอขับรถเข้าไปใกล้ คนคนนั้นก็ดูเป็นคนปกติดี ผมเลยจอดถาม พี่จะไปไหนครับ พี่จะไปข้างหน้าน้อง พี่ขอติดรถไปด้วยได้ไหม ผมเลยให้พี่ชายคนนั้นขึ้นรถซ้อนท้ายผม ดีเลย จะได้มีเพื่อนไปด้วย ไม่กลัวผีแล้ว ผมคิดในใจ ผมขับรถต่อไปอย่างช้าๆ พี่คนนั้นก็ชวนผมคุย พี่แกถามผมว่า น้องกลับบ้านดึกๆแบบนี้ทุกวันเหรอ เปล่าครับพี่ พอดีผมไปทำธุระมา วันนี้เลยกลับดึกครับ แล้วบ้านน้องอยู่แถวนี้เหรอ ครับพี่ อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี้แหละพี่ แล้วพี่จะลงตรงไหนครับ ขับไปอีกนิดนะ ใกล้ถึงแล้วล่ะ ผมขับรถต่อไปอีกสักพัก แล้วพี่ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า น้อง จอดตรงนี้แหละ ตรงนั้นที่พี่เขาบอกให้ผมจอด ข้างทางมันเป็นป่า ผมจอดรถ พี่เขาก็ลงจากรถ แล้วเอามือข้างหนึ่งมาจับที่ไหล่ของผม ขอบคุณมากนะน้อง น้องเป็นคนดีนะ พี่ขออะไรสักอย่างได้ไหม
พี่ขอบุญหน่อยได้ไหม
แล้วทันใดนั้นก็มีร่างดำๆอีกหลายร่าง พากันเดินออกมาจากป่าข้างทาง ส่งเสียงร้องโหยหวน พอผมมองกลับไปที่พี่รปภ.อีกที ใบหน้าพี่รปภ.มันกลับยุบไปครึ่งหน้า มีน้ำเลือดน้ำหนองเต็มเสื้อผ้าไปหมด ผมรีบบิดคันเร่งออกตัวล้อฟรีทันทีครับ พอกลับมาที่บ้านได้ ก็รีบวิ่งเข้าห้อง กระโดดขึ้นเตียง เอาผ้าห่มคลุมโปง แม่วิ่งตามเข้ามาพูดอะไร ผมไม่รู้เรื่องเลยครับตอนนั้น ผมสติหลุดไปเลย และหลังจากนั้นผมก็เป็นไข้หลายวันเลยครับ กว่าจะหาย ผมให้แม่โทรไปลาที่โรงเรียนกับครูที่ปรึกษา ผมหยุดเรียนเป็นอาทิตย์ ผมไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนเลยครับช่วงนั้น จากวันนั้น ผมกลายเป็นเด็กหัวงอกไปเลยครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรไหมกับเรื่องที่ผมเจอ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น มันทำให้ผมเป็นคนที่มีผมงอกขึ้นแซมอยู่ทั่วหัว ทั้งที่อายุยังไม่เท่าไหร่เลย ทุกคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้น อยู่ๆคนในหมู่บ้านของผม จะพากันเจอผีหลอก พากันเจอเรื่องราวแปลกประหลาดกันได้ยังไง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ หลายปีก่อนหน้านี้ ที่จังหวัดของผม มีโรงแรมหนึ่งในตัวเมือง มันเกิดถล่มขึ้นมา มีคนบาดเจ็บ มีคนตายนับร้อยคน เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเลยครับในตอนนั้น แล้วอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ มีคนขนเศษซากตึกพวกนั้นใส่รถบรรทุก เอามาทิ้งไว้ในป่าเรียบทางรถไฟทางกลับบ้านของผม เรื่องนี้ผมมารู้ทีหลัง เพราะคนในหมู่บ้าน เขาเอาเรื่องนี้มาพูดกัน ย้อนไปถึงเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของโรงแรมนี้ ผมก็เคยได้ยินนะครับ ว่าหลังจากที่โรงแรมถล่ม ก็จะมีคนที่อยู่แถวๆนั้น เขาเล่ากันต่อๆมาว่า ในตอนกลางดึก ก็จะมีเสียงร้องดังโหยหวน ดังมาจากบริเวณที่เป็นพื้นที่ของโรงแรม บางทีคนที่พักอาศัยอยู่แถวๆนั้น ในตอนดึกๆ ก็จะมีคนพบเห็นคนเดินไปเดินมา ในบริเวณที่ตึกโรงแรมถล่ม เป็นรูปร่างคนตัวดำๆหลายคน ผมคิดว่า นั่นก็คงเป็นวิญญาณของผู้คน ที่ยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่นก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ผมก็ย้ายออกจากหมู่บ้านนั้นนานแล้วด้วย ไม่รู้ว่าป่านี้เศษซากตึกพวกนั้น มันจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า แล้วจะยังมีคนเจอวิญญาณอยู่อีกหรือไม่ เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ครับท่านผู้ฟัง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลอนๆนะครับ ที่เขย่าขวัญสตอรี่นำมาเล่านำมาฝากให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบฟังแล้วถูกใจ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเก่ง และรายการเขย่าขวัญสตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ